สวัสดีครับ ก่อนอื่นขออนุญาตถามก่อนเลยนะครับ ว่าในนี้มีใครอายุเกิน สามสิบห้า บ้างครับ ถ้าเกินนะครับเราเป็นคนวัยเดียวกันครับ คือวัยวัยลมครับ ในทางแพทย์แผนไทยนะครับ ภายใต้ อุณหภูมิและก็บรรยากาศแบบประเทศไทยเนี่ยครับ เราอยู่ภายใต้ ลมมรสุมนะครับ เพราะฉะนั้นหลัง สามสิบห้า เราทานอาหารหรือ อะไรเข้าไปเนี่ยมันจะย่อยบ้างไม่ย่อยบ้าง มันจะเกิดลมในท้องเรานะครับ แล้วลมก็จะพัดพาขึ้นบน ถ้ามันทะลวงลมร้อนขึ้นมาได้นะครับ เราจะปวดหัว ในทางกลับกัน ถ้าลมไม่พัดลงที่ปลายมือปลายเท้านะครับ เหน็บชา ตะคริว อัมพฤกษ์อัมพาต ความรุนแรงจะตามมาเลยครับ สิ่งที่แพทย์แผนไทยใช้ดูแลตัวเองได้นะครับ ง่ายนิดเดียว กะเพราหนึ่งกำมือนะครับ ต้มน้ำจนเดือด พอเดือดเสร็จปิดแก๊ส โยนกะเพราลงไปครับ เราได้ยาแล้วครับ ยารักษาโรคลมนะครับ กายสุขะครับ เรามาเพื่อลดการใช้ ยาเคมีนะครับ ยาเคมีเนี่ยมีราคาแพงแล้วก็ส่งผลกระทบตามมาเยอะมาก ครับ ผมขอย้อนกลับไปก่อนว่า ยี่สิบ ปีผมทำอะไรมานะครับ ตอนนี้ผม เป็นเจ้าของธุรกิจโรงแรมชื่อบ้านบูลูอยู่ที่เชียงใหม่ บ้านบูลู ได้รับรางวัล หนึ่งในสิบโรงแรมดีที่สุดในเชียงใหม่จาก TripAdvisor มากกว่า สิบ ปีนะครับ แล้วตอนนี้ ผู้เข้าพักได้โหวตให้ คะแนนเราถึง เก้าจุดหก เต็ม สิบ จาก เว็บไซต์ booking dot com ครับ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับ ด้วยความที่รักงานไม้มาก ผมฝันจะมีบ้านไม้ สักหนึ่งหลัง ผมจึงสร้างบ้านไม้ขึ้นมา แล้วก็มีเพื่อนๆและนักท่องเที่ยวเนี่ยครับสนใจมาเข้าพัก ผมก็สร้างต่อไปเรื่อย สร้างต่อไปเรื่อย จนกลายเป็นโรงแรมบ้านบูลูขึ้นมานะครับ ฟังดูน่าสวยงามนะครับ แต่ สิ่งที่ไม่เคยทำธุรกิจเลย แล้วมาทำงานโรงแรมเนี่ยครับ สิ่งที่ผมทำ เพื่อให้ทันคนอื่นก็คือทำตามคนอื่นครับ ทำตามทุกธุรกิจเลย โรงแรมสามดาวมีอะไร ผมก็อยากมี โรงแรมห้าดาวมีอะไร ผมก็ต้องมี ผมลงทุนต่อเนื่อง ลงเงินไปครับ ลงไปเรื่อยๆ จนไม่รู้ว่า ตัวเองยืนอยู่ตรงไหน ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะพอ ทำไมมันเหนื่อยขนาดนี้นะครับ มันเกิดความเครียดในการทำธุรกิจตลอดเวลา ครับมาถึง ช่วงโควิด แน่นอนทุกธุรกิจนะครับปิด บ้านบูรูเองเนี่ยปิดตัวไปถึง สาม ปีนะครับรายได้เรา ศูนย์บาท แต่ผมมีค่าใช้จ่ายเป็นเป็นแสนนะครับ สิ่งนี้ทำให้ผม ตัดสินใจว่าหลังจากโควิดเนี่ย ผมไม่ทำแล้ว งานโรงแรมงานความเครียดแบบเนี้ย ผมหยุดดีกว่า แต่ทีมงานก็ มาขอร้องนะครับเราลองเปิดกันเถอะหลังโควิดมาจะมีอะไรดีขึ้น นะครับ จนมาวันหนึ่งนะครับสิ่งจุดประกายผมคือมีทีมพอแล้วดีครับ มีพี่หนุ่ยพี่ ชมพู่นะครับได้มาพักที่บ้านบูรู แล้วก็บ้านบูรูเราเนี่ย ใช้ความรู้สมุนไพรพื้นบ้านดูแลรักษาอย่างพวก อาหารเป็นยาหรือว่าเครื่องดื่มบำรุงธาตุต่างๆเนี่ยครับ ในการดูแลนอกจากโรงแรมเนี่ย เราดูแลสุขภาพด้วยทาง พอแล้วดีก็เลย เกิดไอเดียว่า เออน่าสนใจนะ จากโรงแรมบ้านบูรูคุณดูแลสุขภาพไปด้วยเนี่ย ดีเลยเป็นจุดที่น่าจะเป็นจุดขายได้จุดหนึ่งครับ หลังจากนั้นพอโรงเรียนต่างๆเปิดได้ หลังจากโควิดนะครับ ด้วยความรู้พื้นฐานของสมุนไพรพื้นบ้านเนี่ยผมคิดว่ามันไม่เพียงพอ ผมตัดสินใจสมัครเรียน เป็นนักเรียนแพทย์แผนไทยครับ ที่กรุงเทพเนี้ยของอาจารย์คมสันทินกรณอยุธยาครับเพื่อ ให้มีความรู้เกี่ยวกับแพทย์แผนไทยลึกขึ้น ครับ แต่สิ่งที่ ยังกังวลในชีวิต คือ ขนาดทำโรงแรมมา ยี่สิบ ปียังเครียดขนาดนี้นะครับ มาทำเวลเนสที่เริ่มเรียนใหม่ ไม่รู้เรื่องเลยผมต้องใช้เวลาอีก ยี่สิบ ปี ผมจะทำยังไงดีครับ เหมือนวันนี้เลยครับ มีเพื่อนนะครับพี่ชมพู่โทรหาว่าโอ๊ย ลองมาเรียน วิธีทำธุรกิจแบบพอแล้วดีไหม ผมก็ งงอยู่นะครับทำธุรกิจมีพอด้วยเหรอ ขนาดโรงแรมยัง ทุ่มทุนสร้างไปขนาดนั้นนะครับ แต่ผมก็มาสมัครเรียนครับ แล้วก็โชคดีพอที่จะได้รับเลือกเป็น The Creator รุ่นเจ็ดครับใช้แบรนด์กายสุขะเข้ามานะครับ ผมก็ได้เรียนรู้เหมือนเพื่อนๆคนอื่นนะครับ ด้วยความที่ในแพทย์แผนไทยนะครับบอกว่าผมเนี่ยเป็นคนธาตุน้ำคนธาตุน้ำคือช้าทำอะไรก็ไม่รู้เรื่อง ครับ ทุกเครื่องมือที่ อาจารย์ในพอแล้วดี นำมาสอนนะครับ เพื่อนๆคนอื่นเข้าใจหมดเลย มีผมคนเดียวยืนงง เงอะงะนะครับ จะฉายสไลด์อะไรก็ไม่รู้เรื่อง ทำยังไงก็ไม่เข้าใจ นะครับ อาทิตย์แรก ผมกลับไปผมคิดว่าลาออกเถอะ มันเครียดพอแล้ว แต่ด้วยความเป็นคนธาตุน้ำอะครับ มันจะต้องใช้เวลาใช้เวลาตก ตกตะกอนกว่าจะเข้าใจนะครับ ผมก็ใจสู้ผมเรียนจนจบสามเดือนครับ นึกว่าตัวเองเก่งแล้วนะครับ พอกลับไปทำธุรกิจ ก็ยังไม่เข้าใจเหมือนเดิม ครับ วางแผนครั้งแรกการทำ wellness สิ่งที่ผมอยากให้เห็นชัดๆนะครับ หลังจากที่ ผมเขียนแผนมาเนี่ยจะต้องใช้เงินถึง ยี่สิบ ล้านในการลง ลงทุนทำ wellness ใหม่เนี่ยครับ แต่พอผมเข้าใจหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ เริ่มต้นเลยคือเข้าใจธุรกิจ กายสุขะก่อนว่าเราเป็น wellness ใช้เหตุใช้ผลค่อยๆคิด เชื่อไหมครับ ผมปรับโมเดลธุรกิจจาก ยี่สิบ ล้านเหลือ หก ล้านกว่าๆเองครับ สิ่งที่สองนะครับ ตอนทำโรงแรม กังวลตลอด เพราะว่าตอนเริ่มต้นโรงแรมในเชียงใหม่เนี่ย เชียงใหม่มีโรงแรมแค่ แปดร้อย โรงแรม หลังจากทำมาจนก่อนโควิดเนี่ย กี่โรงแรมทราบไหมครับ สี่พัน โรงแรมนะครับ ที่เราต้อง ต่อสู้ เราไม่เคยคิดเลยว่า เราจะต้องมีเพื่อน ที่เป็นธุรกิจเดียวกัน หรือว่าสังคมเดียวกัน เพราะว่าทุกคน ต่อสู้เพื่อให้ได้มาซึ่งแขกที่เข้าพัก แต่พอมาเรียนพอแล้วดีเนี่ยผม เข้าใจว่า ทุกธุรกิจจะต้องเอื้อเฟื้อให้สังคมด้วยนะครับ ผมเริ่มสร้าง สังคมของผม จากที่เคย มีเกษตรกรมาส่งผัก เพราะเราใช้อาหารเป็นยาอยู่ใช่ไหมครับ เกษตรกรก็เริ่มมาถามว่า เออ จะทำเวลเนสเหรอ ฉันก็อยากจะปลูกนะสมุนไพรอ่ะ แต่ไม่รู้จะปลูกอะไรบ้าง บอกฉันหน่อยสิ ฉันอยากจะปลูกเพื่อที่จะได้ ส่งเสริมด้านนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ รวมทั้ง โรงแรมที่อยู่ในเชียงใหม่ หลังจากที่เห็นผมเนี่ยโพสต์หลายเรื่องที่เกี่ยวกับ พอแล้วดีเกี่ยวกับ อาหารสุขภาพ โรงแรมเองเนี่ยก็เข้ามาคุยกับผม ผมก็ได้ ให้แนวคิดว่าเออถ้าโรงแรมในเชียงใหม่เราหันไปเรื่องสุขภาพกันมากขึ้น มันเป็นกลุ่มเป็นก้อนมากขึ้นเนี่ย มันน่าจะเป็นแนวทางที่ช่วยให้โรงแรมในเชียงใหม่มีจุดเปลี่ยนเหมือนกับโรงแรมผม หลายโรงแรมเอาไปใช้นะครับ เปิดเป็น wellness หรือสปาขึ้นมา เขาเองก็ เพิ่มรายได้ได้เดือนหนึ่งหลายแสนเหมือนกันครับ ณวันนี้นะครับ ถามผมว่า สามห่วงสองเงื่อนไขช่วยอะไรบ้าง สามห่วงสองเงื่อนไขเนี่ยช่วยให้ผมตั้งสติได้ เพราะการทำธุรกิจเนี่ยมันไม่มีวันจบสักทีครับ ปัญหามันมาเรื่อยๆ ผมขอยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ เวลาเราทำ wellness ทุกคนจะคิดว่า ต้องมีสระว่ายน้ำแน่นอน ใช่ไหมครับ มันจะได้สวย มันจะได้มี การผ่อนคลาย แต่เครื่องมือนี้บอกให้ผมไปรู้จักตัวเองครับ รู้จักว่า กายสุขะทำอะไร ใช้เหตุใช้ผลนะครับ แล้วก็เดินทางสายกลาง ผมไม่จำเป็นต้องสร้างสระว่ายน้ำ เพราะการรักษาคนเนี่ยผมใช้แค่อ่างอาบน้ำทำการอาบยาครับ ลดต้นทุนจากสระว่ายน้ำที่ต้องลงทุนเป็นล้าน ต้องดูแลต่อเนื่องอีก เหลือแค่อ่างอาบน้ำอย่างเดียวนะครับ นี่คือ เครื่องมือที่สร้างสติ แล้วก็ ตอนนี้ผมมีภูมิคุ้มกันละ ผมไม่กลัวที่จะทำธุรกิจเวลเนสอีกต่อไป วันนี้เลยอยากเชิญชวนทุกคนนะครับ เหมือนผมวันนั้นที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย วันนี้ผม มั่นใจว่าผมทำธุรกิจนี้ได้แน่นอนครับ ขอบคุณครับ